จ้าพี่น้อง พี่น้องป้องไปนะคะ ทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่รักและคิดถึง นี่มื้อนี้เมนู เมนูของที่เราจะทำวันนี้นะคะเป็น จะทำเป็นน้ำพริกปลาทู เออ หลายคนก็จะอยากเห็นว่ายายบลเอาปลาทูแบบใดมาเฮ็ดแม่นบ่เป็นน้ำพริกเนาะเฮาเพิ่งจะถ่ายให้เบิ่งก็คือ อ่า ส่วนมากเราจะถ่ายตอนตอนที่ว่าเฮาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะบ่บ่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าปลาทูที่เฮาเอามาเนี่ยเฮาเอาแบบใดมาเอาปลาทูเกรดใดมานะคะ เป็นปลาทูเกรด A พรีเมียมเลยเด้พี่น้องนี่ เอามานี่ เป็นปลาทูที่เขาคัดนะปลาทูคัดปลาทูนึ่งที่ก็ส่งตามตลาดเนี่ย แพ็คละสี่สิบบาทนี่พี่น้องสี่สิบบาทก็คือสองตัวนี้แหละนะคะสองตัวนี้เป็นปลาทูเกรด A ปลาทูใหญ่เขาเลย นั่นล่ะบานี้มื้อนี้มื้อนี้ยายบลได้มาเท่าใด มื้อนี้ได้มาเจ็ดร้อยบาทนะคะมื้อนี้ได้มาแค่เจ็ดร้อยบาท เฮาบ่ได้ไปอ่าโทรไปสั่งจองเขาไว้พี่น้อง อ่าโทรบ่ได้โทรไปสั่งจองเขาไว้ก็คือเขาต้องส่งให้กับแม่ค้าที่โทรไปสั่งจองไว้แล้วเขาหนึ่งเขาแพ็คเสร็จคือเขาก็ไปส่งตามออเดอร์อย่างซี้นะ เพราะว่าเขาเป็นร้านส่งนะคะเนาะวันนี้ยายบลโทรไปเมื่อเช้านี้ก็เลยได้มาแค่นี้นะคะได้แค่นี้เอาเฮ็ดแค่นี้ไปก่อนนะคะ มีสำเนียงขายไปถ้าผู้ใดออเดอร์มากะถ้าของไม่มีก็รอนะคะพี่น้องก็รอแต่ว่าช่วงนี้มีอยู่นะคะยายบลเฮ็ดตุนไว้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างซี้นะ นี่แหละพี่น้องปลาทูแล้วเฮาเฮ็ดจังได เฮาก็จะมาเด็ดหัวออกพี่น้อง เด็ดหัวออก นะคะ เอาเอาก้างเอาหยังออกเบิดเอาแต่เนื้อมันตรงนี้นะคะ เอาแค่เนื้อสองซีกจังสิด้านนั่นด้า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 นนั่นด้านนี้จังเสียพี่น้อง อ่าหัวอหย่างนี่คือเฮาบ่เอาเลยนะคะ คือเอาทิ้งเลยบัดนี้ส่วนผสมที่เฮาใส่ก็คือหยังว่าติ อ่าเฮาได้เฮาแกะเอาเนื้อมันเรียบร้อยแล้วแม่นบ่พี่น้องเฮาแกะเอาเนื้อมันเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอามา อ่าผสม กับอ่าพวกหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกป่นพี่น้องแล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วก็ปรุงรสแล้วเฮาก็เอาไปคั่ว ไปคั่วเหยาะน้ำมันทากระทะนิดนึงไฟอ่อนๆคั่วจนว่า คั่วจนกว่า อ่าเนื้อปลาทูที่มันเมือกที่มันเปียกอ่ะที่เฮาอ่าคลุกแล้วปรุงแล้วอ่ะให้มันแห้งนะคะพี่น้องให้มันแห้ง แห้งแล้วเฮามาเฮ็ดแบบใดเฮาก็ต้องรอให้มันเย็นแล้วมาปั่นอีกเทื่อนึงนะคะ ปั่นเครื่องอีกครั้งหนึ่ง อ่าให้มันดูดีให้มันสวยงามให้มันเป็นผงละเอียดผงงามๆพี่น้องแล้วเฮาก็จังค่อยเอามา อ่าแพ็ค ถุง แบบสูญญากาศซีลถุงสูญญากาศ แล้วก็เอาไว้ส่งให้กับ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ขั้นตอนที่เฮาเฮาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายหลังจากที่ว่า เฮาไอ้ เฮาแกะเหือปลาทูแกะหยังเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาก็จะมาคั่ว เฮาก็จะมาคั่วเด้อพี่น้อง เฮาคลุกเคล้าเรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาคั่วแบบคั่วไฟอ่อนๆน่ะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เป็นที่ยายบล ที่ยายบลเฮ็ดแล้ว ที่ยายบลอ่า คั่วแล้วนะคะสีมันก็จะแตกต่างกันอันนี้จะสีเข้มขึ้น นี่ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง ฟังเสียงเสียงมันก็จะ แบบซวงซวงเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเป่าให้มันเย็นปล่อยให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา อ่าปั่นอีกทีหนึ่งนะคะให้เนื้อมันละเอียดให้พริกให้เกลือมันเข้ากัน ให้หอมกระเทียมมันเข้ากันนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นตัวที่ยังน่ะสีมันจะ สีมันก็จะต่างกันนะคะสีมันก็จะแบบขาวๆหน่อยหนึ่งนะตัวนี้ นะคะพี่น้องตัวนี้ก็จะสีเข้ม นี่แหละพี่น้องขั้นตอนที่ยายบลเฮ็ดเนาะ เอาผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ